สวัสดีครับ
เรื่องกูอ่อนปักจะสว่าง
คนโซ่ Channel ครับ
ความเยอะแยะปะ
รอคุณะก็ได้ครับผม ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศ
จะอายกว่าไหน
บ้านนอกบ้านนอกครับผม
วิธีก่อนเจ้าอะไรบ้าง
เอฟ ซี เคยเห็นบ่ครับ
โยเนี่ย
เคย เอฟ ซี เคยเห็นตีข้าวแบบ
โบราณ
โบราณบ่ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งลูกอายมื้อนี้ เราจัดเต็มครับมื้อนี้
จะเป็นเมียจะได้รู้ว่าเพียงเมา
เราอายเราอายเราอายเราสิพาดังเนี่ย สิดังดังไปนำกันเนี่ย
เราจะอายไป
นี่ครับเคยเห็นแบบตีข้าวแบบนี้ครับ
อย่างแม่ง
มีแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยครับ สมือนี้มีแต่รถเกี่ยวครับผม อ่ะเด้อให้เบิ่งว่า
รถนวดจ้า
คนยุคใหม่สมือนี่เคยเห็นบ่จังซี่ครับนี่เบิ่งนี่ เดี๋ยวให้ลูกอายอะก้อยก้อยเอ้ยนอทอให้เบิ่ง แล้วก็ไอ้นอ นอทอคือ ก่อนที่ตีเขาหน้าก้อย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 ครับผมนั่น ไม่เกี่ยวครับ คนเด้อคนผม ผมสิเบา เบาเบาไม่ค่อยครบเท่าไหร่ เบาติดอ่าง
เอาจะดึงจะดึงจะดึง
ครับ ครับเบิ่งลูกอายเบิ่งเพิ่นจัดนี่ อ่าเบิ่งก้อยก้อยทอนะครับผม สมมือมีรถเกี่ยวสมมือนี่บ่ค่อยเห็นครับหาเห็นยากภาพจังซี่ ก็เบิ่งครับเบิ่งไว้คนยุคใหม่
เอ็ดเอ็ดคนรุ่นรุ่นเก่า
ครับยุคโบราณเขาเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังบ่ได้ยากบ่ได้ง่ายง่ายคือซุมื้อนี้ครับผม เพื่อสิได้กินข้าวแต่ละเม็ดแต่ละหน่วย ครับ มันก็ครับข้าวมันบ่ได้น้อยเสียบแต่ก่อนมัน เป็นพันมัดสองพันมัดครับตีแบบนี้ครับแต่ก่อนอ่ะ ตีแล้วก็เพื่อสิแล้วครับผม แต่ซุมื้อนี้ครับผมซุมื้อนี้ เอาปากซี่หั่นลงให้นั่นแบบแป๊บเดียวแล้วแล้วรถเอารถเกี่ยวเอา ครับ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ นี่ครับ โบราณของแท้ครับนี่ พอดีเพิ่น เฮ็ดข้าวปลูกเพิ่นเลยตีมาเพิ่นอัดคลิปไว้ให้เบิ่งครับผม ครับผม เพื่อว่ายุคคนสมัยใหม่ครับเนาะบ่เคยเห็น ก็ให้เบิ่งไว้ ว่ายุครุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาแต่ก่อนมัน
เที่ยวทำแบบนี้
เพิ่นเป็นยากส่ำใด
เป็นโบราณว่ะ
เออยุคโบราณ
แก้เสื้อตีเขา
เออแกเสื้อครับแต่ก่อน เขาไม่น้อยเขาเขามันหลายครับแต่ก่อนอ่ะมันไม่น้อยจังซี่ นี่เขานี่ยังสามสิมัดนี่ ตีสมือนี่ ใส่ผมได้น้อยอ่ะเขา
แต่มีจะไม่อยากตีเขา
เขามัดสำนี้ครับเป็นรอบเป็นพันมัดพันมัดอ่ะ ตีกันแต่ก่อนลงแขกตีกัน ตีเข่าเลยตีคน <laughs> ตีเข่าครับตีเข่าครับผม
ตีเข้าเข้ากัน
ครับผม
ไม่เข้าอยู่เข้าเข้ามาเข้าได้
ครับ เบิร์เบอร์เบอร์เดอร์ว่าการตีเข้ายุคโบราณเป็นจังไดเบิ่งนี่ตัวอย่างของแท้เลยนี่ แต่ก่อนก็บ่ครับบ่ได้มีแบบสวิงจังซี่แต่ก่อนน่ะสวิงบ่มีครับสวิงเขียวจังซี่บ่มีดอก
มีขี้ควาย
มีแต่
ขี้งอขี้ควาย
เอานี่ดินดินดินเท่านี้แหละเอาขี้ควายผสมกับดินดินดินเฮาอะลาด ลาดเป็น ครับเป็นลาดคือลาดลาดซีเมนต์นี่แหละ ครับผมสมือนี่ยังมีสวิงสมือนี่ แต่ก่อนนี่เอาขี้ขี้ควายลาดเอา ครับผมแทนซีเมนต์นะ เออ สมือ <laughs> บอบ่ค่อยครบแล้วบอบ่ค่อยครบเท่าไหร่ เออกะ กะ เอฟ ซี เข้าใจครับด้วย เอฟ ซี กะเข้าใจนะว่า เขาว่าเขาเรียกว่าจะจะเล่นแล้วก็โอเค จะเล่นแล้วก็โอเค อันนั้นภาษาโซ่เลยจะเล่นแล้วก็โอเค ลิ้นไก่สั้น หรือว่าลิ้นไก่สั้น จะเล่นแล้วก็โอเค ครับผม ก็เลยเบาติดอ่างนิดหน่อย กะสิพยายามครับสิพยายามปรับปรุง
บ่ได้ติดหยังก็ติดแต่อ่างค่ะแต่บ่ได้
<laughs> ครับผม
บ่ได้ติดเสื้อก็
อาครีเดี๋ยวนี้บ่พับ
ครับที่ถ่ายมาให้ เอฟ ซี เบิ่งก็อยากให้เบิ่งครับว่าคนยุคใหม่เพิ่น สบายครับเสมอเพิ่นสบายเพิ่นรถเกี่ยวอย่างเดียวรถเกี่ยวรถเกี่ยวไปคือจบ แต่ยุคผมที่น้อยแต่ก็สามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วมีแต่แบบนี้หมดแล้วครับ ว่าคลิปนี้ก็ให้เบิ่งว่า บ่ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างครับผมว่าความลำบากของคนสมัยก่อนเป็นจังได
ไปรู้แล้วไปปุ่นนกเพลงเลยคุย
แล้วก็ฝากครับผมฝากนิดน้อยครับนิดน้อยลูกหลานครับผมก็ เห็นว่าสบายเสมอนี่ก็คิดฮอดพ่อแม่เฮาแต่ก่อนเนาะว่าเพิ่นยากส่ำใด กว่าที่เลี้ยงเฮาใหญ่มาก็ลำบาก คือที่ผมถ่ายให้เบิ่งนี่แหละ คิดบ่ครับว่ามันแต่ก่อนเข้ามันหลายเนาะ
มุหงดอนมันเด้อ
ครับผมกลับประมาณนี้ครับผม ครับก็อย่าลืมครับเออกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมแน่ ครับผม คนโซ่ Channel ครับผมรอคุณะก็ได้ครับสวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกัน <laughs> ในโลกออนไลน์